ท่านผู้ชมครับ วันนี้ แปด กันยายน ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุม เมื่อวานนี้เลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญถึงกับต้องแถลงข่าว
ค่ะ
เดี๋ยวจะเกิดความเข้าใจผิดว่าจะวินิจฉัยกันในวันนี้ซึ่งไม่ใช่ เป็นการนัดประชุมเพื่อจะดูว่าที่เป็นพยานหลักฐานที่จะเอามาไต่สวนเนี่ยเพียงพอหรือไม่ ถ้าเพียงพอแล้วก็อาจจะนัดวันที่จะลงมติใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่เพียงพอก็จะขอหลักฐานเพิ่มหรือจะเรียกใครมาชี้แจงไต่สวนเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นวันนี้จะยังไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะพ้นจากหน้าที่ครบแปดปีแล้วหรือไม่ประการใด รอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญมันก็จะมีอยู่สองทางทางที่หนึ่ง น้องไบรท์
ค่ะ
พยานหลักฐานเพียงพอจะวินิจฉัยแล้วนัดวันเลยภายในเจ็ดวันสิบห้าวันก็ว่าไป ทางที่สอง ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเรียกไต่สวน ท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องลุ้นกันประการที่หนึ่ง ประการที่สอง อันเนื่องมาจากเอกสารของคุณมีชัยฤชุพันธ์ ก็น่าจะยืนยันแล้วล่ะ เลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญบอกท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นกังวลมากเลยนะ รวมถึงเสียใจที่มันหลุดออกมา เพราะมันจะก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และไม่เป็นธรรมกับคนที่ชี้แจงก็คือคุณมีชัยฤชุพันธ์
ค่ะ
ถึงแม้ท่านเลขาสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมยังไม่ยืนยันนะ แต่ถ้าท่านกังวลใจกับเสียใจก็ผมก็เชื่อว่าน่าจะจริงอ่ะน้องไว้
หนึ่งคือท่านก็สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มาที่ไปของเอกสาร
ทีนี้ของคุณมีชัยเนี่ยบทสรุปคือยังไง บทสรุปก็คือ นับแปดปีต้องเริ่มนับตั้งแต่หกเมษายนปี
หกศูนย์ค่ะ
ในวันที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้
ใช่ค่ะ
อันนี้ของคุณมีชัยความเห็นเป็นอย่างนั้นถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ปรากฏเมื่อวานนี้หลุดอีก คราวนี้ หลายหน้าเลย
เป็นเอกสารคำชี้แจง <coughs> พลเอกประยุทธ์ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสาม หน้าค่ะ
และมันตรงกับของคุณมีชัยเป๊ะเลยน้องไบร์ท
ใช่ก็คือนับการเป็นนายกตั้งแต่วันที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็คือ หก เมษายน หกสิบ นั่นแหละ
ข้อมูลและเหตุผลเนี่ยเป๊ะเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นความบังเอิญ บทสรุปแปดข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายี่สิบสามหน้า ยืนยัน นับเวลาดำรงตำแหน่งนายกแปดปีจากปีห้าเจ็ดนั้นไม่ถูกไอ้ที่ร้องมา เพราะเป็นนายกสองครั้ง ครั้งแรกเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าเจ็ดต่อมารัฐธรรมนูญบังคับใช้ปีหกสิบ ดำรงตำแหน่งนายกอยู่เฉพาะบทตามบทเฉพาะกาลเท่านั้นเอง จนกระทั่งมีการเลือกตั้งเป็นนายกครั้งที่สอง ไม่อาจนับระยะเวลาการเป็นนายกครั้งแรกเพราะมันขาดตอนไปแล้ว
มันเหมือนกับสิ้นผลบังคับใช้ไปแล้วพร้อมกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี ห้าเจ็ด ที่จบไปตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ บังคับใช้
หนังสือชี้แจงพลเอกประยุทธ์ซึ่งอาจจะเป็นของจริงหรือไม่ประการใดบอกว่ามันขาดตอนไปแล้ว
ค่ะ
มันต้องนับตั้งแต่หกเมษายนปีหกสิบน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ ขณะเดียวกัน ข้อต่อมา การกำหนดเวลาแปดปีตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิทางกฎหมาย ซึ่งรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติโดยชัดแจ้งว่าหมายรวมถึงการเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญอื่นหรือไม่ การตีความหลักกฎหมายเนี่ย ถ้ารัฐธรรมนูญไม่บัญญัติชัดเจน
จะตีความในทางจำกัดสิทธิบุคคลไม่ได้
ก็คือที่เป็นโทษ จะตีความย้อนไปอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
มันจะต้องตีความอย่างแคบใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่
นี่ เหตุผลก็คือ ถ้าเขาจะไม่ให้นับ ถ้าเขาจะให้นับรวมเขาต้องเขียนให้เป็นบทบัญญัติชัดเจน
อืม
เมื่อไม่เป็นบทบัญญัติชัดเจน แต่จะมาตีความจำกัดสิทธิ์ของบุคคลไม่ได้ แล้วอ้างไปถึงความเห็นของกฤษฎีกาคณะพิเศษ ซึ่งมีกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญถึงเจ็ดท่านอยู่ในคณะนี้เนี่ยน้องไว้
ก็จะมีคุณมีชัยฤชุพันธ์อยู่ด้วยนะคะคุณนรชิตสิงหเสนี
ซึ่ง ก็เคยวินิจฉัยโดยกฤษฎีกาคณะนี้ซึ่งมีอยู่เจ็ดคนเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่า นับเฉพาะรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ค่ะ
อ้าว นี่คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมฮะ บทสรุปอีกข้อหนึ่งอันนี้เอาข้อที่น่าสนใจ พลเอกประยุทธ์ยืนยันหนังสือชี้แจงว่าการดำรงนายกนั้นของตนนั้นไม่ขัดกับมาตรฐานสากลและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เชื่อโดยสนิทบนพื้นฐานของหลักกฎหมายหลักนิติธรรมและมาตรฐานสากล
ว่าการดำรงตำแหน่งนายกของข้าพเจ้าในปัจจุบันยังไม่เกินแปดปีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
อืม
เพราะไม่อาจจะนำระยะเวลาการเป็นนายกครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญห้าเจ็ดซึ่งสิ้นสุดลงไปแล้วมานับรวมกับนายกหลังรัฐธรรมนูญปีหกสิบบังคับใช้ได้
ขณะที่เอกสารที่อ้างว่าเป็นบันทึกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเพียงบทสนทนา
ค่ะ
ไอ้ที่มีคุณมีชัยคุยกับคุณสุพจน์ไข่มุกอ่ะ
เอกสารคุณมีชัย ค่ะเป็นเอกสารที่ไม่ใช่บันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเป็นเพียงบทสนทนาของคุณมีชัยกับคุณสุพจน์ไข่มุกเท่านั้น
และข้อที่เจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญต้องตีความและใช้รัฐธรรมนูญวินิจฉัยลักษณะและลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายไม่ใช่ตามข้อเท็จจริงรับรู้โดยทั่วไปของประชาชน
เพื่อคุ้ม
ต้องตีตามข้อกฎหมาย
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนรับรู้
เพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะเพราะการรับฟังข้อเท็จจริงที่รู้กันโดยทั่วไปเป็นหลักที่ใช้ในการฟังพยานหลักฐานของศาลเท่านั้นไม่ใช่หลักกฎหมายที่ใช้ในการตีความกฎหมาย
นี่ฮะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราตามกันดูว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะเห็นว่าพอหรือยัง
ค่ะ
ขณะที่ฝ่ายค้านบอกหนึ่งเอกสารชุดของคุณมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานยกร่าง เอ๊ะ ส่งเข้าไปแบบนั้น โดยเฉพาะไปอ้างอีกว่าบันทึก ไอ้บันทึกที่บอกว่าเป็นบทสนทนาไม่ใช่เป็นกรณีของบันทึกเรื่องรายงานเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ คุณมีชัยบอกเมื่อวันก่อนไม่ใช่บอกเมื่อวันก่อนเอกสารที่หลุดออกมาเนี่ยต้องไว้
ค่ะ
ว่า เป็นการพูดคุยซึ่งยังไม่ได้มีการรับรอง มันเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้าร้อย
อืม
ฝ่ายค้านบอกมันมีการมันมีบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งซึ่งรับรองไอ้ครั้งที่ห้าร้อยไปแล้วน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ต้องรีบส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญจะส่งคุณชวนวันนี้รีบส่งไปศาลรัฐธรรมนูญเลย
ใช่
จะได้ไปคัดค้านกับกรณีของคุณมีชัย
ค่ะ
ขณะที่ฝ่ายค้านร่วมเมื่อวานนี้แถลงเลยทีเดียวน้องไบรท์
อืม
ว่านี่พรรคฝ่ายค้านร่วมนะ หนึ่งรีบส่งสองกรณีคุณมีชัยเนี่ยจะต้องตัดทิ้งเลยเหรอ
เพราะว่าเอ่อเหมือนกับด้วยอายุของท่าน
อืมไม่ไม่ไปถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ใช้คำว่า ไปพยานหลักฐานที่เหมือนกับว่าเสียไป อันเนื่องมาจากกรณีที่ บันทึกยังจำไม่ได้เลย ที่เคยมีการประชุมกันมาแล้ว
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม ร้อนแรงจริงๆผมใช้คำว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ พอคร่าวๆนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงเถอะขอดูเพื่อให้มันเกิดความชัดเจน จะได้ไม่ได้เกิดความเสียหายในน้องไร พรรคฝ่ายค้านเดี๋ยวขอดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวอ้าวนี่นี่นี่เอาตรงนี้ ฝ่ายค้านเนี่ยเห็นว่า เอกสารของคุณวีชัยซึ่งถ้าใช่นะ มันมีความเห็นย้อนแย้งกับตัวเองในอดีต
ถือเป็นหลักฐาน
เพราะว่าตัวเองเคยพูดเอาไว้แบบหนึ่งประมาณอย่างนั้น
ค่ะค่ะถือเป็นหลักฐานที่อ่อนดังนั้นควรจะตัดจากพยานบุคคลแล้วก็มองว่าความเห็นของคุณมีชัยเวอร์ชั่นปีหกหนึ่งอะค่ะน้ำหนักมันจะมากกว่าปีหกห้าเพราะ ตอนนั้นมีสติครบถ้วนไม่เหมือนตอนนี้ที่ลืมแม้กระทั่งบันทึกการประชุม
ขณะที่อาจารย์วิษณุเครืองามท่านรองยกฝ่ายกฎหมายเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ บันทึกการประชุมมันมันไม่มีน้ำหนัก น้ำหนักมันต้องอยู่ที่ที่มันเป็นทางการ ไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดจะไปอยู่ที่ไหนน้องไบร์ทศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้าครู่เดียวครับ